สวัสดีครับพี่น้องครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับสำหรับหลายคนนะครับที่อยากรู้ว่าการเพาะเมล็ดนะครับผักสวนครัวนะฮะระหว่างการเสียบต้นกล้ากับการหยอดเมล็ดโดยตรงนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ดูหน้างานจริงนะครับหลังหยอดไปประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะครับแล้วหลายคนก็ถามเข้ามาว่า องุ่นนะครับที่เป็นกิ่งติดตาแบบนี้นะฮะอนุบาลยากไหมนะครับถ้าอนุบาลเป็นรอดทุกต้นนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดสิบต้นเนี่ย รอดหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวบอกก่อนเผื่อมีคนที่ซื้อมาแล้วนะครับ อ่าเจอปัญหานี้นะครับก็คือ ไม่รู้จะทำยังไง ก็คือจะปล่อยตาเป็นต้นตอเขาไว้ก่อนนะครับสังเกตที่ตรงแดงๆเนี่ยอันนี้คือตาพันธุ์ดีนะครับเป็นตาขององุ่นไข่ปลานะครับองุ่นไข่ปลา ส่วนที่เหลือก็เป็นถ้าออกมาอีกก็จะเป็นตาของต้นตอองุ่นป่านะครับให้เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งอย่าเก็บไว้นะครับเห็นไหมว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มแตกนะครับเป็นขาวๆขึ้นมานะฮะเดี๋ยวก็จะเป็นต้นใหม่นะครับก็ยาวส่วนตัวนี้เก็บข้อมูลให้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับว่าทำยังไงกี่วันก็เดี๋ยวใครไปดูในคลิปแต่ว่าถ้าใครซื้อมาแล้วนะครับเด็ดทิ้งหมดเลยนะตาที่ไม่ใช่ ตาพันธุ์ดีนะครับเด็ดทิ้งเลยนะครับอ่ะ ให้ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตอนวันนี้มีสามตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งก็คือการเสียบกล้านะครับการเสียบกล้าก็คือการนำเมล็ดพันธุ์นะครับจะเป็นผักชนิดไหนก็ช่างสลัดก็ได้นะครับโรยไปในพิษมอสนะฮะโรยไปในพิษมอส พอโรยเสร็จนะครับประมาณสักเจ็ดวันเนี่ยก็จะมีใบจริงขึ้นมานะครับเป็นต้นแล้วทีนี้ก็นำมาเสียบกล้านะครับแบบนี้นะฮะ เสียบอุ้ยตกแล้วนะครับตายไปหนึ่งต้นนะฮะระหว่างถ่ายทำ นี่ครับก็จะได้ต้นกล้าประมาณใกล้สม่ำเสมอกันนะครับ ส่วนพวก green oak red oak นะฮะถ้าไม่มีไก่มาจิกแล้วก็ไม่มีตั๊กแตนมากัดนะครับก็จะเจริญเติบโตได้อยู่แต่ green oak นะฮะสีเขียวก็เจริญเติบโตได้ไวกว่าประมาณ อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยเก็บก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับถ้าปลูกพร้อมกันนะ ก็จะง่ายๆก็คือต้นที่โตแล้วก็ปลูกในกลุ่มที่โตนะครับส่วน ต้นที่ยังเล็กอยู่ก็เอาไปไว้ในโซนที่เล็กเนาะเราจะได้เก็บสองรุ่นหรือจะนำพวกเล็กๆไปปลูกในกระถางก็ได้นะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับจะเป็นตัวอย่างการปลูกพืชที่แบบว่าเราบ่มเมล็ดนะครับให้เป็นราก แค่เห็นรากเส้นขาวๆนะครับก็นำมาหยอดลงไปนะครับในถาดเพาะ อันนี้กำลังงอกนะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นมะเขือเป็นพริกอย่างนี้ก็ได้นะฮะเห็นไหมก็จะเริ่มงอกหลังจากนี้ประมาณสักเจ็ดวันก็จะงอกทุกต้นนะครับเพราะว่าตอนที่เราเลือกลงเนี่ยเราก็จะเห็นระบบรากออกมาแล้วเราถึงเอาไปหยอดนะครับ มาทีนี้ signature ของเราแบบที่สามอันนี้แบบที่สองนะครับแบบที่สองก็คือบ่มให้เห็นรากสีขาวๆแล้วก็นำมาหยอดนะครับส่วนแบบที่สามแบบสุดท้ายนะครับไปดูแต่ละชนิดว่าหยอดกล้าแปดวันนะครับแต่ละชนิดเจริญเติบโตได้มากแค่ไหนครับ มาดูครับชนิดแรกนะครับเป็นผักบุ้งแก้วนะครับผมก็ทำการ หยอดเมล็ดโดยตรงนะครับแปดวันแล้วนะครับได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์แปดวันนะครับที่เห็นห่างๆแบบนี้นะฮะเมื่อโตเขาจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ แปดวันได้ประมาณนี้นะครับ เจ็ดถึงแปด วันผักบุ้งนะครับส่วนตัวอย่างที่สองนะครับจะพาพี่น้องมาดูเป็นหัวไชเท้านะครับที่ผมนำเมล็ดพันธุ์มาหยอดโดยตรงแต่ส่วนไหนที่ ไม่เห็นไม่ยังไม่งอกเนี่ยเราสามารถถอนต้นกล้าไปแปะได้นะครับก็คือผมหยอดโดยตรงเลยนะครับก็จะมีสองเมล็ดบ้างนะครับส่วนหลังๆเนี่ยที่เห็นเป็นพุ่มๆเนี่ยก็คือเมล็ดมันเหลือเยอะก็เลยหยอดไปประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด เมล็ดนะครับก็งอกดีงอกทุกต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้เรา ง่ายขึ้นสบายขึ้นนะครับแต่ใช้ได้กับเมล็ดพันธุ์ที่งอกง่ายเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคะน้านะครับแล้วก็เนี่ยฮะหัวไชเท้าเองก็ได้ครับ วันนี้นะครับก็พาพี่น้องนะครับมาดูการเพาะต้นกล้านะครับเพื่อปลูกผักสวนครัวภายในบ้านปลูกไว้กินหรือปลูกไว้ขายนะครับสามรูปแบบ ก็ทวนกันแบบรูปหนึ่งก็คือการเพาะนะครับในกล่องนะครับเมื่อโตแล้วก็นำมาเสียบกล้านะครับก็จะลงในถาดเพาะข้อดีก็คือเจริญเติบโตใกล้เคียงกันนะครับได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็สามารถยกออกแดดหรือเข้าแดดได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันอยู่ในถาดเพาะตัวนี้ก็จะมีข้อดีเยอะเลยแต่ข้อเสียก็คือจะเสียเวลาในการทำงาน มากขึ้นส่วนแบบที่สองนะครับจะเป็นการเพาะกล้าแบบที่เราบ่มเมล็ดไว้ก่อนนะครับพอมีรากงอกขาวๆนิดนึงก็นำไปหยอดนะครับวิธีนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์การงอกก็สูงนะครับแต่ว่าก็มีการจัดการนะครับใกล้เคียงกับการเสียบกล้านะครับแต่ก็จะง่ายกว่านิดนึงนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับก็ดีเช่นกันเหมือนกันดีเท่าๆกันกับอันแรกนะครับส่วนแบบที่สามนะครับเป็นแบบโบราณนะครับก็คือ จะหยอดเมล็ดโดยตรงเลยนะครับเปอร์เซ็นต์การงอกก็ถือว่าดีนะครับถ้าเราเตรียมดินดีนะครับในดินเรานะครับ แอมโมเนียก๊าซแอมโมเนียจากปุ๋ยคอกหมดแล้วนะครับก็จะสามารถทำได้นะครับการเตรียมดินก็คือจะใช้ปุ๋ยคอกหมักกับดินอย่างน้อยสิบวันนะครับพักไว้ก่อนเลยไม่ต้องทำอะไรนะฮะ แล้วทีนี้พอรดน้ำนะครับมีความชื้นที่เหมาะสมนะครับก๊าซแอมโมเนียระหายระเหิดระเหยไปแล้วนะครับจึงทำการปลูกต้นไม้ลงไปนะครับปลูกต้นสวนครัวลงไปหรือหยอดเมล็ดลงไปนะครับก็จะดีนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับสามรูปแบบที่พาทุกคนมาดูหน้างานจริงนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีอะไรแนะนำผมได้เจอกันใหม่สวัสดีครับ